สวัสดีเจ้า อยู่กับช่อง อยู่กับสวนนะเจ้า วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักไม้มงคลชนิดหนึ่งที่เราปลูกไว้ภายในสวน ซึ่งน้อยคนนักจะรู้จักนะเจ้า นั่นก็คือพืชชนิดที่อยู่ด้านหลังนี้ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันเลยเจ้า เรามาดูลักษณะลำต้น ลำต้นของมันเป็นเครือ เลื้อยขึ้นสู่ที่สูงนะเจ้า เครือจะใหญ่ขนาด เรามาดูหัวของมัน หัวของมันนะเจ้า หัวของมันจะใหญ่ ดูลักษณะดินที่นูนขึ้นมา อันนี้เราเอาดินมาปกนะเจ้า เพราะว่าหัวของมันใหญ่นูนออกมา เราต้องเอาดินมาปก หัวของมันมีสีแดง มีสีแดงนะเจ้า ลักษณะหัวของมัน ถ้าขุดออกมา เขาฮ้องว่ามันมือเสือนะเจ้า เพราะว่ามันมีลักษณะคล้ายมือเสือ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูการขุด เรามาดูตอนที่มันมีอายุครบแล้วเราขุดออกมา เราจะดูว่ามันเหมือนมือเสือแต๊ก่อ เรามาดูที่ลำต้น ลำต้นของมันตามข้อ มันจะมีหน่วยเล็กๆแบบนี้ หน่วยเล็กๆแบบนี้เราสามารถจะเอาไปปลูกเป็นเจื้อได้นะเจ้า มันก็จะคล้ายๆกับเมล็ดพันธุ์แบบนี้ มันชนิดนี้ปลูกได้ปีละหนึ่งครั้ง เราจะปลูกช่วงต้นฤดูฝน และจะเก็บกินในช่วงฤดูหนาวนะเจ้า นิยมนำมารับประทานเป็นของหวาน ตามเทศกาลต่างๆ เช่นปีใหม่ ตรุษจีน เพื่อเป็นสิริมงคลนะเจ้า เรามาสรุปความพิเศษของไม้มงคลมันมือเสือกันนะเจ้า หนึ่ง ลำต้น ลำต้นเป็นเครือ เลื้อยขึ้นสู่ที่สูงต่ออัน สื่อถึงความเจริญ ความรุ่งเรือง ความก้าวหน้า สอง หัวของมันมีลักษณะคล้ายมือเสือ เรียกมันมือเสือ แค่ชื่อก็ยิ่งใหญ่แล้วนะเจ้า สาม หัวของมันมีสีแดง สีแดงเป็นสีมงคล สื่อถึงความโชคดี มีความสุข อายุยืนยาว และ สี่ มันมือเสือสามารถปลูกได้ปีละหนึ่งครั้ง นั่นหมายความว่าโอกาสและจังหวะของความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรือง บ่ได้มีมาให้เราตลอดนะเจ้า มันมือเสือเป็นไม้มงคลที่สามารถจะกินได้ เพื่อนๆน่าจะหามาปลูกกันไว้ที่บ้าน ไว้กินเพื่อเป็นสิริมงคลกันแล้วนะเจ้า ถ้าเพื่อนๆท่านใดหาบ่ได้หรือว่าบ่มี โปรดติดตามช่องเฮาไว้นะเจ้า ท่านอาจจะได้พันธุ์มันมือเสือไว้ปลูกกินที่บ้านก็ได้นะเจ้า เฮาจะทำการเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียงไปโตยกันนะเจ้า